พัทยา เมืองท่องเที่ยวยอดฮิตตลอดกาลเหมาะสำหรับมาพักผ่อนชิลๆ ไม่ว่าจะว่างวันเดียวหรือวันหยุดยาวก็มาพักผ่อนกันได้แบบสบายๆเลย วันนี้ชิลไปไหนรวบรวม สิบ ที่พักสวยพัทยาเหมาะสำหรับครอบครัว อัปเดตใหม่ล่าสุด บอกเลยว่าแต่ละที่ดีไซน์สวยบรรยากาศดีมีสระว่ายน้ำทุกที่ จะมีที่ไหนบ้างตามไปดูกันเลย มาเริ่มกันที่โรงแรม Dusit Thani Pattaya ที่นี่ตั้งอยู่บริเวณพัทยาเหนือ ริมชายหาดระหว่างหาดวงอมาตย์และหาดพัทยาเหนือ หรือที่ทุกคนรู้จักว่าอยู่ในบริเวณที่เป็นจุดชมวิวโค้งดุสิต สามารถมองเห็นวิวทะเลได้จากในที่พักเลยล่ะค่ะ ห้องพักของที่นี่มีให้เลือกหลากหลายสไตล์ด้วยกันค่ะ ด้านในห้องก็กว้างขวางเตียงนอนสบาย พร้อมกับยังมีระเบียงให้เราได้นั่งชมวิวทะเลอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีสระว่ายน้ำฟิตเนส kids club คลับเลาส์ให้บริการอีกด้วย และอีกหนึ่งจุดเด่นของที่นี่เลยก็คือด้านในโรงแรมมีสวนในร่มอยู่บริเวณใกล้ๆกับล็อบบี้ บอกเลยว่ามองไปแล้วสบายตาสุดๆ ตกเย็นเราก็ไปนั่งทานอาหารกันที่ห้องอาหารเดอะเบย์บอกเลยว่าที่นี่วิวดีมากเลยค่ะทุกคน ที่นี่จะเป็นอาหารสไตล์เมดิเตอร์เรเนียน ที่คัดสรรวัตถุดิบมาเป็นอย่างดี สามารถมานั่งทานได้ทั้งครอบครัว พร้อมชมวิวพระอาทิตย์ตกยามเย็น ต่อด้วยโรงแรม Royal Cliff Grand สำหรับที่นี่ตั้งอยู่บริเวณพัทยาใต้ เป็นโรงแรมระดับ ห้า ดาว ที่ใครอยากมาพักผ่อนแบบสงบๆพร้อมครอบครัว หรือเดินทางมาติดต่อธุรกิจแนะนำที่นี่กันเลย โดยห้องพักจะมีทั้งหมด หก room type ด้วยกัน แต่ที่อยากจะแนะนำเลยก็คือห้อง Grand Ocean Pearl ด้านในแบ่งออกเป็นห้องนั่งเล่นและห้องนอน พร้อมมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบเลย เน้นการใช้สีตกแต่งให้ดูเหมือนน้ำทะเลมองไปแล้วสบายตา พร้อมวิวพาโนรามาที่สามารถเปิดประตูออกไปนั่งรับลมชมวิวได้จากระเบียงกันเลยสำหรับใครมาพักผ่อนที่นี่แล้วบอกเลยว่า facility จัดเต็ม ทั้งสปาฟิตเนสสระว่ายน้ำสนามเทนนิสร้านอาหาร ใครที่กำลังหาที่พักบรรยากาศดีเหมาะสำหรับพาคนรักหรือครอบครัวมา แนะนำที่นี่เลยนะ Veranda Resort Pattaya Na Jomtien MGallery ตั้งอยู่ริมหาดนาจอมเทียน เป็นอีกหนึ่งที่พักที่เหมาะสำหรับคนที่อยากหลีกหนีความวุ่นวาย และมาพักผ่อนมากๆเลยล่ะค่ะ สามารถเดินลงไปเล่นทะเลได้จากในที่พักเลย ด้านในมีการตกแต่งอิงกับโลกใต้ท้องทะเล จะเห็นว่ามีโทนสีฟ้ามองไปแล้วรู้สึกดีมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับห้องพักมีทั้งแบบห้องด้านบนอาคารและเป็นวิลล่า มองเห็นวิวทะเลได้แบบพาโนรามา อีกทั้งยังสามารถรับลมชมวิวได้จากในห้องพักกันเลย นอกจากนี้ที่นี่ยังมีในส่วนของสกู๊ปบีชคาเฟ่ คาเฟ่ริมทะเล ที่สามารถสั่งเซตปิกนิกมาถ่ายรูปสวยๆได้เลย ตกเย็นก็ขึ้นไปทานอาหารที่เดอะเด็กอยู่ชั้นดาดฟ้า เห็นวิวพระอาทิตย์ตกสุดแสนจะโรแมนติกกันเลยค่ะ นอกจากนี้ทางที่พักยังมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ที่อยู่ริมทะเล บรรยากาศดีมีทั้งสระเด็กและสระผู้ใหญ่ พร้อมที่นั่งไว้พักผ่อนได้ชิลๆ ถัดไปกับเคปดารารีสอร์ทพัทยา บอกเลยว่าเป็นที่พักติดทะเลที่บรรยากาศดีและร่มรื่นมากๆ ที่นี่จะตกแต่งแบบเรียบหรูสบายๆค่ะ เน้นความเป็นธรรมชาติ และใช้วัสดุธรรมชาติมาตกแต่งให้ดูทันสมัยโมเดิร์น เหมือนเราได้อยู่ในหมู่บ้านชาวประมงในเกาะส่วนตัวกันเลย ห้องพักที่นี่ก็มีหลากหลายแบบด้วยกันค่ะ แต่มาที่นี่แล้วจะพลาดไม่ได้ที่จะพักห้องที่สามารถมองเห็นวิวทะเล ด้านในห้องหรูหราเตียงนอนนุ่มสบาย แถมยังสามารถมองเห็นวิวทะเลสวยๆได้อีกด้วย พร้อมกับมีอ่างอาบน้ำไว้ให้เราแช่ตัวแบบฟินๆ ในส่วนของสระว่ายน้ำทางที่พักมีทั้งหมดสองสระด้วยกัน สามารถเลือกได้เลย แต่ขอบอกก่อนว่า ไม่ว่าจะสระไหนก็สามารถเห็นวิวทะเลแบบสวยๆได้จากสระว่ายน้ำได้เลย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่พักที่ตอบโจทย์ในทุกไลฟ์สไตล์ พร้อมมีมุมถ่ายรูปปังๆอีกเพียบ โอเชียนมารีนารีสอร์ทพัทยาจอมเทียน ตั้งอยู่บริเวณหาดจอมเทียน บริเวณเดียวกับท่าจอดเรือยอชต์ถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่พักที่เราจะได้เห็นวิวทะเล พร้อมเรือยอชต์เหมือนอยู่ต่างประเทศกันเลยสำหรับที่นี่เป็นที่พักที่เหมาะสำหรับคู่รักและครอบครัวมาพักผ่อนเป็นอย่างมากค่ะ การตกแต่งด้านในก็มีความโมเดิร์น เน้นความสะดวกสบาย ห้องพักกว้างขวางพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบเลยล่ะค่ะ พกกระเป๋าใบเดียวก็พักผ่อนได้แบบสบายๆเลยสำหรับที่นี่มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่วิวดี มีเก้าอี้ให้นอนรับลมอีกด้วย รวมไปถึงมีสวนน้ำขนาดเล็กไว้ให้เด็กๆได้เล่นอีกด้วย ในส่วนของร้านอาหารก็สามารถทานในที่พักได้เลยค่ะ ที่ห้องอาหารริว่าเป็น all day dining มีอาหารให้เลือกสั่งทานกันหลากหลายเมนู เอาใจเด็กๆกับที่พักที่มีสวนน้ำอย่าง Center Point Prime Hotel พัทยา ตั้งอยู่ที่อำเภอนาเกลือพัทยา เดินทางง่ายติดถนนใหญ่ การตกแต่งของที่นี่จะเน้นโทนสีฟ้า มีความโมเดิร์นมากค่ะทุกคน ห้องพักให้เลือกหลากหลาย room type ไม่ว่าจะมาเป็นคู่รักหรือครอบครัว ก็เลือกได้ตามใจชอบกันเลย ด้านในห้องพักมีความกว้างขวาง มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน แยกโซนเป็นสัดส่วนชัดเจน ส่วนกลางของที่นี่ก็มีทั้งสนามเด็กเล่นสระว่ายน้ำฟิตเนส kids club และที่พลาดไม่ได้เลยก็คือสวนน้ำคลื่นทะเลใจกลางเมืองพัทยา เหมือนยกเกาะฮาวายมาไว้ที่นี่ กับ The Wave Hawaii Wave Pool สามารถลงเล่นได้ทั้งครอบครัวกันเลย เป็นอีกหนึ่งที่พักที่สามารถใช้เวลาได้ทั้งวันจนไม่ต้องไปไหนไกลกันเลย ต่อด้วยที่พักดีไซน์เก๋อย่างสยามแอทสยามดีไซน์โฮเทลพัทยา ที่นี่เป็นที่พักที่มีการตกแต่งสวยงามเป็นเอกลักษณ์ ด้านนอกมีการคุมโทนเป็นสีน้ำเงินสดใส ทั้งยังมีการ paint กำแพงเป็นลวดลายต่างๆ ประดับประดาไปด้วยวัสดุดีไซน์เก๋ ในส่วนของห้องพักด้านในสะดวกสบาย และมีหลากหลายรูปแบบให้เลือก มาพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกครบ อีกทางที่นี่ยังมีในส่วนของสระว่ายน้ำฟิตเนสคาเฟ่ และที่พลาดไม่ได้เลยก็คือ Sky Bar Summer Club เป็นร้านอาหารและบาร์บนดาดฟ้าที่มีสระว่ายน้ำพร้อมกับวิวพาโนรามาแบบจัดเต็ม บอกเลยว่าบรรยากาศดีมากเลยล่ะค่ะ หากใครกำลังหาที่พักชิลๆเดินทางง่าย สามารถมองเห็นวิวทะเลปังๆ ต้องมาที่นี่กันเลย แมนดารินอีสต์วิวพัทยา ตั้งอยู่ในทำเลใจกลางเมือง เดินทางสะดวก โรงแรมอยู่ห่างจากทางออกมอเตอร์เวย์เพียง หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้น สำหรับที่นี่มีทั้งหมด สอง อาคารด้วยกัน โดยสไตล์การตกแต่งมีความผสมผสานศิลปะตะวันออกของเซน เข้ากับสไตล์ตะวันตกคลาสสิก บอกเลยว่าห้องด้านในกว้างขวางสะดวกสบายกันมากเลยล่ะค่ะ มีมุมนั่งพักผ่อนสบายๆ ห้องน้ำก็กว้างขวาง สระว่ายน้ำของที่นี่มีทั้งหมด สอง สระด้วยกัน สามารถเลือกได้ตามสบายกันเลย รวมไปถึงมีฟิตเนสซาวน่าให้บริการอีกด้วย ตอนเย็นก็ไม่ต้องไปไหนไกล สามารถสั่งอาหารทานได้ที่เซนโคจิรีสอร์ทมีอาหารนานาชาติให้สั่งทานกัน แถมแต่ละเมนูรสชาติอร่อยสุดๆ ใครอยากหาที่พักพร้อมมีบริการนวดผ่อนคลายต้องเฮลแลนด์รีสอร์ทแอนด์สปา สำหรับที่นี่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองพัทยา หาง่ายติดถนนใหญ่ ด้านในที่พักบรรยากาศดี มีการตกแต่งเป็นสไตล์ colonial ผสมผสานกับความโมเดิร์น ห้องพักมีให้เลือกหลากหลายแบบด้วยกัน บอกเลยว่าเตียงนอนที่นี่นุ่มสบายมากๆ มาที่นี่ก็ต้องมาทำสปา เพราะมีการนวดที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของเฮลแลนด์ มีรูปแบบให้เลือกหลากหลาย ทั้งนวดไทย นวดเท้า นวดอโรมาครบวงจร รวมไปถึงบริเวณด้านหน้ายังมีร้านอาหารและคาเฟ่ลูคัส มีอาหารเมดิเตอร์เรเนียนให้บริการ อีกทั้งยังมีมุมถ่ายรูปปังๆไว้ให้เราแชร์ภาพกลับไปอีกด้วย ปิดท้ายด้วยโอโซนนอตพัทยา ที่พักที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองพัทยา ท่ามกลางแสงสีเสียงและความคึกคักของเมือง ทำให้ที่นี่มีคอนเซปต์คือเน้นการพักผ่อน เพราะอยากให้ลูกค้าที่ไปเที่ยวสนุกมาทั้งวัน ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ เป็นที่พักที่มาพร้อมกับเตียงนอนแบบนุ่มพิเศษ ม่านทึบแสง และห้องกันเสียงรบกวน พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ไม่ว่าจะมาเป็นคู่รักเพื่อนหรือครอบครัว ก็จะได้พักผ่อนได้แบบเต็มอิ่ม แถมยังมีสระว่ายน้ำทั้งของเด็กและผู้ใหญ่ให้ใช้บริการ พร้อมวิวสุดร่มรื่นของต้นไม้ เป็นอีกหนึ่งที่พักที่ห้ามพลาดเลยล่ะค่ะ รับรองว่าประทับใจอย่างแน่นอน